แล้วก็หลับตารวมใจนึกถึงหลวงปู่กันนะ ญาติโยมที่ ติดตามงานบุญทางออนไลน์มาทางระบบซูมก็นั่งธรรมะไปด้วยกันนะ หลับตาเบาๆพอสบายๆ ปรับท่านั่งของเราให้พอเหมาะให้ถูกส่วนนะ ทำใจของเราให้เบิกบานแช่มชื่น ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ใจของเราโล่งๆว่างๆคลายความผูกพันในทุกสิ่ง ในคนในสัตว์ในสิ่งของ ทั้งธุรกิจการงานบ้านช่อง เรื่องสิ่งอื่นใดทั้งหมดเราปลดเราปล่อยเราวาง ชั่วขณะ ทำใจของเราให้ใส ให้เบิกบานแช่มชื่น ให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส ใจใสๆใจเย็นๆ ใจโล่งๆว่างๆ เบาๆสบายๆ รักษาอารมณ์สบายของเราให้ต่อเนื่อง วันนี้เราได้ มาจุดประทีปบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ที่ท่านได้สละชีวิต เป็นเดิมพัน นั่งประพฤติปฏิบัติธรรม โดยท่านได้สร้างตั้งสัตยาธิษฐาน ถ้าไม่บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุ ก็จะไม่ลุกไปจากที่นั่งนี้จะยอมตายเลยทีเดียวเนี่ย ด้วยความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวของหลวงปู่ ไม่ได้ตายเถอะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องเอามาเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนรวมใจ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลางท้องภายในตัวของเราอย่างสบายๆนึกน้อมภาพหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะ อาจจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ที่เราคุ้นก็ได้ หรือเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำที่ตั้งอยู่ที่เทวรถด้านหน้าของเรานี้ ด้วยจิตที่เคารพเลื่อมใสเทิดทูนบูชาในองค์ท่าน ประคองภาพหลวงปู่ภายในใจของเราให้นิ่งๆ ให้ลอยนิ่งๆอยู่กลางท้องของเราเนี่ย หันหน้าไปทางเดียวกับตัวของเรา นึกถึงหลวงปู่อย่างเบาๆสบายๆ ทำใจใสๆใจเย็นๆ ประคองใจของเราให้หยุดให้นิ่งนุ่มๆเบาๆสบายๆ โดยมีรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่กลางท้องของเราอย่าให้เผลอนะ ให้พวกเราทุกคนดีใจปลาบปลื้มใจ ที่ได้มีโอกาสร่วมบุญในวันนี้ ถึงแม้ตัวของพวกเราบางท่านยังมาไม่ได้ แต่ก็ไม่พยายามตกบุญ พยายามทุกมาทุกวิถีทาง โดยการผ่านระบบช่องทางซูมเข้ามา มาร่วมบุญกับคณะพระธรรมยาตรา เพื่อจะจุดโคมประทีปบูชาธรรมหลวงปู่ อันเป็นกิจกรรมที่บุญมหาศาลจะนับจะประมาณไม่ได้ หลวงพ่อคุณครูมาใหญ่ท่านเคยบอกเอาไว้ว่า บุญใหญ่จะเกิดขึ้นแก่บุคคลที่บูชา ด้วยจิตที่เลื่อมใสโดยไม่มีประมาณ ในบุคคลที่เลิศ คือหลวงปู่ เพราะหลวงปู่มีพระคุณมหาศาลต่อพวกเราเนี่ย ท่านสอนให้พวกเรารู้จัก พระรัตนตรัยที่แท้จริง ซึ่งอยู่ในตัวของเรา สอนให้เราเป็นสัมมาทิฏฐิ ให้รักบุญกลัวบาป ทำให้ชีวิตของเราปลอดภัยในวัฏสงสาร ท่าน ปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์ให้กับพวกเรา และท่านก็ยังบอกหนทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และปลอดภัย ในการเดินทางไปสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยท่านได้ให้บทสรุปไว้เป็นสูตรสำเร็จ ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประคองใจหยุดนิ่งๆไปกับหลวงปู่ที่กลางท้องนะอย่าให้เผลอ แล้วเราก็นึกน้อมเอาบุญจากการปฏิบัติบูชา และบุญที่เราช่วยกัน จุดประทีป นึกน้อมเอาบุญทั้งสองนั้นน่ะ ถวายบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งหลวงพ่อคุณครูมาใหญ่ท่านเคยสอนเอาไว้ว่า เมื่อเรานึกถึงท่าน ท่านก็จะนึกถึงเรา เมื่อเราถวายบุญแด่ท่าน ท่านก็จะเอาบุญนั้นน่ะไปกลั่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยวิชาธรรมกายของท่าน แล้วก็ทับทวี และส่งกลับมาให้กับผู้ที่ถวายบุญแด่ท่านทุกๆคน อย่างมากมายอย่างมหาศาล จะนับจะประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้น ให้เรานิ่งๆกับหลวงปู่นะ นิ่งๆกับหลวงปู่หลวงปู่ให้ดีเลย แล้วพวกเราก็ขอบุญบารมีของหลวงปู่ ให้ช่วยคุ้มครองพวกเราเป็นพิเศษทีเดียวนะ ในยุคนี้ ภัยอันตรายมากมาย เศรษฐกิจก็ไม่ดี สิ่งแวดล้อมก็เป็นพิษโควิดก็ระบาด อีกทั้งฝุ่น สองจุดห้า มากมายโรคภัยร้ายก็เยอะแยะ ภัยธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ขออย่าให้มาถึงเรา ให้เราได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีทรัพย์แล้วก็อย่าได้ประมาท อย่าประมาทในการสร้างความดีอย่าประมาทในการสร้างบุญกุศล ให้มาช่วยกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขยายวิชาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก และขอให้เราอย่าได้ตกบุญทุกๆบุญ ตัวมาไม่ได้ก็ให้มีโอกาสได้ร่วมบุญมาทางออนไลน์ผ่านทางซูมกันเข้ามา แล้วก็ขอให้เราได้ทำหน้าที่ขยายซูม ไปให้ได้อีกหนึ่งล้านซูมให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์เนี่ย แล้วก็รวมใจนิ่งๆกับหลวงปู่นะ อธิษฐานเอาบุญหลวงปู่ช่วย ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งอย่างเนี่ย สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ